ไทยพร้อมสู้โควิดยังไงก็ต้องเปิดการท่องเที่ยวให้ได้เราจะกลัวโควิดจนไม่ทำอะไรเลยไปตั้งเป้าว่าจะมีการติดเชื้อเป็นศูนย์ภายในประเทศเราต้องสู้กับมันยืนยันว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีความพร้อมที่จะสู้กับโควิดถ้าคนไทยพร้อมจะสู้ก็อย่าไปกลัวมันอันนี้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเขาบอก ซึ่ง <laughs> ไม่ทราบว่าผู้ที่ต่อต้านมันเป็นคนภูเก็ตหรือไม่ เอ๊ะ มันเลยนะ เนี่ยซึ่งไม่ทราบว่าผู้ที่ต่อต้านมันเป็นคนภูเก็ตหรือไม่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ก็ยิ่งงงใหญ่เลยตกลงใครเป็นตัวร้ายกันแน่วะจากข่าวนี้ออฟชักไม่แน่ใจซะแล้วนะว่าตกลงว่าใครเป็นต้นเหตุกันแน่ที่ทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยก็กลัวโควิดซะจนขอใช้คำว่าจิตตกกันทั้งประเทศซึ่งในข่าวนี้รัฐบาลเขาบอกเลยว่าผ่านมา9 เดือนแล้วจะกลัวกันไปถึงไหนรัฐบาลพร้อมรับมือโควิดต่อให้ติดเชื้อเขาก็รับมือได้เขาบอกอยู่ในนี้ยังไงเราก็ต้องเปิดการท่องเที่ยวออฟก็เลยชักไม่แน่ใจว่าอ้าวแล้วตกลงใครอยู่เบื้องหลังแล้วเนี่ยเพราะว่าคนพูดข่าวเนี่ยก็คือรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขซึ่งออฟที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าเขาเป็นเบื้องหลังของการกลัวโควิดเพราะว่าสบคเนี่ยคือกลุ่มหมอใช่ไหมส่วนใหญ่อะไม่ใช่ทุกคนแต่ว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็คือหมายความว่าดูแลหมอใช่ไหมก็นึกว่าเป็นเพราะว่ารัฐมนตรีกระทรวงนี้เป็นเบื้องหลังแต่กลายไปมาคนที่พูดข่าวนี้คือรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขซะเอง กลายเป็นว่ารัฐบาลตอนนี้ยังบอกได้เลยว่ายังไงก็ต้องเปิดต่อให้มีข่าวการกลัวในประเทศนะออฟก็ถือว่าเรายังมีความหวังนะที่จะได้เปิดนะเพียงแต่ว่าไอ้ที่เรื่องมากขนาดเนี้ยที่ออฟเคยพูดข่าวไปอ่ะต้องเข้ามากักตัวต้องอยู่ภูเก็ตก่อนหรืออะไรพวกเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเขาเกรงใจประชาชนที่เอาแต่ต่อต้านคือพอมีข่าวว่าจะเปิดภูเก็ตที่ไรปุ๊บเนี่ยไปดูคอมเมนต์ดิคอมเมนต์ถล่มแบบว่าคือพูดจาลบๆกันทั้งนั้นน่ะใช่ไหมคือประชาชนไม่ยอมอ่ะประชาชนของไทยเคยเข้มแข็งขนาดนี้ด้วยหรือแล้วทำไมต้องมาเข้มแข็งกับเรื่องนี้ด้วยอ่ะไม่เข้าใจทีเรื่องอื่นควรจะเข้มแข็งไม่ยอมเข้มแข็งนะทีเรื่องความกลัวเนี่ยเข้มแข็งกันซะจริง ก็คือสรุปว่าอารมณ์ตอนนี้รัฐบาลอยากเปิดจนตัวสั่นแล้วไม่มีทางเลือกประเทศไทยถังแตกแล้วจริงๆยังไงมันก็ต้องเปิดข่าวนี้เราจะลงไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับคือรัฐบาลเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองใช่ไหมถ้าเกิดมันไม่ไอ้นี่จริงๆเนี่ยนะเขาเอาตัวรอดของเขาไปก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอนี่แสดงว่ามันคือเรายังไม่ได้รู้วงในมากขนาดนั้นแต่เราก็รู้สึกผ่านข่าวนี่แหละว่ามันคงจะไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะเพราะไม่งั้นเขาก็เอาตัวรอดเขาก็โกงกินของเขาไปเรื่อยก็ได้ใช่ไหมแต่นี่ทำไมจะต้องพยายามเปิดขนาดนั้นนะแสดงว่ามันไม่มีแล้วจริงๆไงตรงเนี้ยเขาบอกว่า ยังไม่ฟันธงนะว่าภูเก็ตโมเดลจะผ่านหรือไม่รอพื้นที่เคลียร์กันเองคือหมายความว่าพื้นที่เคลียร์เองคือแม้แต่ในภูเก็ตเองเนี่ยก็ยังมีคนต่อต้านอยู่งั้นหรือ ซึ่งเราเคยได้ยินจากเพื่อนๆในกลุ่มของเรานะว่าแม้กระทั่งคนที่ภาคการท่องเที่ยวบางคนน่ะที่เป็นลูกจ้างอ่ะขนาดตอนนี้ยังไม่มีจะกินอยู่แล้วเนี่ยนะยังจะกลัวโควิดกันอีกตกลงว่าคนที่ทำงานภาคการท่องเที่ยวบางคนที่กลัวโควิดทั้งที่จะตกงานอยู่แล้วเนี่ยตกลงจะเลือกจะอดตายมากกว่าใช่ไหม เราก็สงสัยนะว่าคนพวกนี้เขาคิดอะไร หรือว่าเขายังคิดว่ารัฐบาลจะมาแจกเงินเขาได้อยู่ เขาบอกเลยยันรัฐบาลพร้อมสนับสนุน ลั่นจะกลัวโควิดจนไม่ทำอะไรเลยงั้นหรือ นี่ไงเขาพูดเองนะ คือตอนนี้เรียงคิวออกมาพูดแล้วตอนแรกก็คือรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวแล้วถัดมาก็คือนายกพูดและตรงนี้คือรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเอาเป็นว่าทั้ง3คนนี้เกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศทั้งสิ้น ฉะนั้นเขาออกมาพูดกันครบแล้ว3คน ยังไงก็ต้องเปิดครับยังไงก็ต้องเปิดเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยอาจจะมีข่าวร้ายนะอ๊อฟยังเผลอคิดว่าข่าวร้ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าบางคนที่กลัวจนไม่อยากให้เปิดเนี่ยเขาจะพยายามหาทางให้มันมีกรณีติดเชื้อรายใหม่เพื่อให้ประเทศไม่ต้องเปิดให้ได้หรือเปล่าก็คิดนะเพราะว่ามันเกือบจะครบ100วันที่เขาอยากจะทำแต้มกันอยู่แล้วอ่ะกลายเป็นว่ามาเจอเคสเนี่ยคือคนติดเชื้อว่าในไทยอ่ะติดเชื้อกันเยอะอยู่แล้วเราไม่ได้ลุยตรวจเลยอ่ะ ฉะนั้นตรงนี้นะสมมุตินะไปคว้าตัวใครมาตรวจนะมีโอกาสจะเจออยู่แล้วแล้วพอคว้าตัวคนมาตรวจปุ๊บทีนี้แหละพอเจอปุ๊บเนี่ยทีนี้แหละหาทางไม่ให้เปิดให้ได้เลยอะไรเงี้ย รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าแผนเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบจำกัดพื้นที่ภายใต้ภูเก็ตโมเดลซึ่งได้ผ่านความเห็นชอบจากสบสนะไม่ใช่สบคสบสนี่ตรงนี้เขียนสบสมันจะแยกไปหลายอันทำไมเนี่ย แต่นายกยังไม่รับพิจารณาแผนดังกล่าว ก็งงนะทำไมถึงบอกว่ายังไม่ได้รับพิจารณาแต่ทีนี้อันนี้คือคำพูดของรัฐมนตรีนะไม่ใช่นายก วันนี้พูดได้อย่างเดียวว่ารัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนและพร้อมผ่อนคลายมาตรการต่างๆให้ผู้ประกอบการทุกภาคส่วนสามารถสร้างรายได้และมีการจ้างงานรัฐบาลพร้อมผลักดันแต่ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องช่วยกันด้วยคือตอนนี้คือกำลังพยายามเรียกร้องแล้วว่าคนที่เอาแต่ขู่หรือว่าเอาแต่พยายามไม่ให้จะเปิดเนี่ยนะที่ขวางอยู่เนี่ยขอให้ความร่วมมือกันหน่อยก็เลยชักจะงงแล้วว่าตกลงใครอยู่เบื้องหลังของความกลัวที่เอาตัวเลขมาขู่กันทุกวัน ยังคิดยังไงก็ยังงงนะเพื่อนๆใครรู้ช่วยเดาหน่อย แล้วท่อนนี้สำคัญเลยก็คือเมื่อรัฐบาลพร้อมจะทำให้แต่ยังมีเสียงกลับเข้ามาว่าไม่ได้เดี๋ยวมีการติดเชื้อ เสียงจากใครเนี่ยอยากจะรู้จริง เดี๋ยวจะนั่นนี่นู่นอันนั้นผู้ประกอบการต่างๆควรทำความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้อง วันนี้ในนามของกระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อม เดี๋ยวไฮไลท์ก่อนมีความพร้อมที่จะดูแลรักษา หากโชคไม่ดีมีการติดเชื้อจริงๆเพราะวันนี้เราไม่เหมือนช่วงที่มีการระบาดของโรคใหม่ๆที่ไฮไลท์นี้นะ กระทรวงสาธารณสุขพร้อมดูแลรักษาหากโชคไม่ดีมีการติดเชื้อ จัดการได้เขาบอกนี่ไง เราพร้อมจะดูแลรักษาถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีมีการติดเชื้อวันนี้เราไม่เหมือนช่วงที่มีการระบาดของโรคใหม่ๆตกลงใครมันอยู่เบื้องหลังกันแน่ งงว่ะ ออฟเสนอนะไม่รู้เขาทำหรือยังออฟเสนอให้ความรู้ประชาชนออกข่าวเยอะๆเลยบวกๆอ่ะเยอะๆเยอะๆไอ้ตัวเลขแบบวันนี้ติดเชื้อกี่คนตายกี่คนเนี่ยเอาแอบๆหน่อยคือพูดแต่ว่าไม่ต้องพูดเยอะหรือลงตัวอักษรเอาไว้ใน Facebook หรือในเว็บก็ตามแต่ว่าไอ้เรื่องดีๆลงเยอะๆหน่อยคือเรื่องลบๆคนชอบฟังใช่ไหมแต่ว่าเอาเรื่องบวกๆมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆคือแนะนำให้ความรู้ประชาชนไม่รู้เริ่มทำหรือยังกระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมทั้งสถานพยาบาลบุคลากรเวชภัณฑ์ต่างๆมีครบเลย ก็คือถ้าติดเชื้อเรามียารักษามีสถานที่รักษาที่สำคัญคือเราพูดมาหลายครั้งแล้วตัวหนาว่าเราจะกลัวโควิดจนไม่ทำอะไรเลยไปตั้งเป้าว่าจะมีการติดเชื้อเป็นศูนย์ภายในประเทศเอาใหม่นะรัฐมนตรีสาธารณสุขเขาบอกเลยนะว่าเราพูดมาหลายครั้งแล้วว่าเราจะกลัวโควิดจนไม่ทำอะไรเลยไปตั้งเป้าว่าจะมีการติดเชื้อเป็นศูนย์ภายในประเทศมันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นต้นคิดที่ว่าจะเอาแต่รักษาตัวเลขศูนย์เราจะกลัวโควิดจนไม่ทำอะไรเลยงั้นหรือ แล้วตกลงใครเป็นคนทำ <laughs> ตกลงหมอใช่ไหมหมอสบคใช่ไหมเป็นต้นเหตุน่ะเอายังงงอยู่เลยนะเนี่ยซึ่งถ้าเป็นช่วงที่เรายังไม่รู้จักเชื้อดังกล่าวก็พอเข้าใจได้แต่วันนี้เข้าสู่เดือนที่9แล้วเราต้องสู้กับมันและต้องอยู่กับมันให้ได้ยืนยันว่าในปัจจุบันประเทศไทยมีความพร้อมที่จะสู้กับโควิดถ้าคนไทยพร้อมจะสู้ก็อย่าไปกลัวมัน <laughs> คือประโยคนี้เด็ดนะขอซ้ำอีกรอบนึงนะคือเราพูดมาหลายครั้งแล้วว่าเราจะกลัวโควิดจนไม่ทำอะไรเลยไปตั้งเป้าว่าจะมีการติดเชื้อเป็นศูนย์ภายในประเทศซึ่งถ้าเป็นช่วงที่เรายังไม่รู้จักเชื้อดังกล่าวก็พอเข้าใจได้ไอ้เรื่องที่อยากจะเป็นศูนย์ซะเหลือเกินเนี่ยนะศูนย์มา3เดือนครึ่งแล้วเนี่ยนะตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาเนี่ยนะแต่ตอนนี้เข้าสู่เดือนที่9แล้วเราต้องสู้กับมันยืนยันว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีความพร้อมที่จะสู้กับโควิดยืนยันว่าปัจจุบันประเทศไทยมีความพร้อมที่จะสู้กับโควิดถ้าคนไทยพร้อมจะสู้ก็อย่าไปกลัวมัน อันนี้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเขาบอก อย่างที่เคยพูดคือเราก็ไม่พอใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเปิดแบบที่ค่อนข้างเรื่องมากใช่ไหมแต่ออฟก็เดาอีกเหมือนเดิมแหละว่ายังไงเขาก็ต้องเกรงใจคือพยายามเปิดแบบแง้มๆเปิดแบบว่า นะไม่ให้มีคนต่อต้านมากเกินไปอะไรเงี้ยก็หวังว่าหลังจากถ้าครั้งนี้สำเร็จนะไม่ได้มีเหตุอะไรขึ้นอีกหรืออย่างเงี้ยคือเอาว่าเดี๋ยวระหว่างเนี้ยก่อนจะถึงไอ้15ตุลาที่ตามข่าวนี้นะเดี๋ยวต้องมีอีกคือคนที่แบบว่าจิตตกจนกระทั่งไม่อยากให้เปิดเนี่ยอาจจะมีคนแบบพยายามสร้างเรื่องให้มีการติดเชื้ออะไรขึ้นมาอีกอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีอีกเรื่อยๆมีอีกเรื่อยๆในช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็3รอบแล้วเดี๋ยวต้องมีอีกผู้สื่อข่าวถามว่าแสดงว่ายืนยันว่า15ตุลานี้จะเริ่มแผนดังกล่าวแน่ใช่ไหม ก็รัฐมนตรีบอกว่า รัฐบาลพร้อมผ่อนคลายมาตรการแต่วันนี้มีเสียงต่อต้านออกมาซึ่งไม่ <laughs> ทราบว่าผู้ที่ต่อต้านมันเป็นคนภูเก็ตหรือไม่ เอ๊ะ มันเลยนะ เนี่ยซึ่งไม่ทราบว่าผู้ที่ต่อต้านมันเป็นคนภูเก็ตหรือไม่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่แหละก็ยิ่งงงใหญ่เลยตกลงใครเป็นตัวร้ายกันแน่วะ คนไทยกลัวกันเป็นทั้งประเทศเนี่ยตกลงไอ้คนนั้นน่ะมันเป็นใครไอ้ตัวร้ายที่ทำให้คนกลัวจนกระทั่งไม่กล้าเปิดประเทศกลัวจนกระทั่งรังเกียจคนต่างชาติเนี่ยไอ้คนนั้นน่ะมันเป็นใคร เราพูดข่าวอยู่ทุกวันเนี่ยเราก็คือเพื่อที่อยากจะสืบเสาะเรื่องนี้แหละแต่เขาไม่ได้ทุ่มเทถึงขั้นว่าไปนั่งฟังอะไรเยอะแยะนะคนมันก็ต้องทำงานทำการใช่ไหมก็อาศัยมาอ่านไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละดังนั้นคนภูเก็ตด้วยกันจะต้องออกมาสนับสนุนและยืนยันคือคนภูเก็ตจะต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่ารอให้แต่รัฐบาลมาช่วยคือภูเก็ตเองก็ไม่ได้อยากจะเปิดทุกคนใช่ไหมไอ้คนที่กลัวนี่แหละรัฐบาลเนี่ยคิดว่าเขาควรจะต้องไปให้ความรู้นะ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตที่มีความพร้อมรัฐบาลเองก็พร้อมจะเข้าไปดูแลและให้การสนับสนุนจังหวัดไหนที่มีความพร้อมอ่ะวันก่อนมีคนมาถามเราทำไมต้องเป็นภูเก็ตทำไมไม่เป็นเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตเขาเป็นเกาะไงคือรัฐบาลตอนนี้ต้องเกรงใจพวกพี่ๆในประเทศที่เขากำลังกังวลอยู่ไงภูเก็ตเป็นเกาะมีทางเชื่อมกับแผ่นดินใหญ่แค่สะพานเองฉะนั้นก็มีความพร้อมอยู่แล้วเกิดว่าโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยขยายไปที่อื่น เดี๋ยวนี้จะเปิดหรือปิดอย่าลืมว่าต้องถามกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักถ้าสาธารณสุขยืนยันเรื่องอื่นก็เป็นรองซึ่งวันนี้ทางสาธารณสุขกระทรวงนี้ยืนยันแล้ว ก็แน่นอนสาธารณสุขเนี่ยเขาเป็นแนวหน้าในการสู้กับโควิดใช่ไหมซึ่งที่ผ่านมาเราก็คิดว่ามันเป็นแผนของเขาที่จะทำให้คนกลัวกันไปทั้งประเทศปรากฏว่าไม่ใช่เหรอ เขาก็บอกว่าถ้าวันนี้ทางกระทรวงเนี่ยเขายืนยันว่าเปิดได้ก็คือเปิดได้อะก็คือคนเหมือนทหารเขาพร้อมจะสู้อ่ะแต่ทำไมเราไม่ยอมให้เขาสู้อ่ะ เมื่อถามว่าแล้วจะเริ่มโครงการได้เมื่อไหร่คงหมายถึงภูเก็ตโมเดลเนี่ยนะ เพราะว่ามันมีข่าวไอ้ที่คนติดเชื้อนั่นไงทำให้ต้องเลื่อนจาก1ตุลาใช่ไหม รัฐมนตรีก็บอกว่าจริงๆจะเริ่มแผนไปเมื่อ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่เขาไม่เอาเองเขานี่คือใครหรือว่าสบค ตกลงว่าตอนนี้ใครบริหารประเทศอยู่กันแน่เนี่ยสบคใช่ไหม แต่เขาไม่เอาเองคือใครไม่รู้แหละอย่างไรก็ตามถ้าจะเดินหน้าต่อก็ต้องนำมาตรการต่างๆกลับเข้ามาหารือในสบค ตัวเบื้องหลังจริงๆคือใคร ทั้งนี้ในพื้นที่ต้องเสนอมาตรการเข้ามาและสิ่งที่เราทำไม่ได้หมายความว่าปล่อยให้คนเดินเพ่นพ่านไปทั่ว ก็คือช่วงแรกๆก็คงไม่ได้ปล่อยให้นักท่องเที่ยวเดินเพ่นพ่านคือถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาแทนที่จะให้อยู่เฉพาะในห้องและนำอาหารเข้าไปเสิร์ฟเหมือนอยู่ในสถานที่กักกัน เราจะใช้วิธีกำหนดเป็นพื้นคือต้องฟังให้ดีนะคือตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะเขาไม่ได้จะให้อยู่แต่ในห้องนะคือเขาจะให้ออกมาเดินอยู่ในโรงแรมได้แต่แค่ไม่ให้ออกไปเดินข้างนอกเท่านั้นเองนะที่เขาจะพูดต่อไปเนี่ยคือเราจะใช้วิธีกำหนดพื้นที่โรงแรมที่นักท่องเที่ยวต่างชาติต้องอยู่14วัน คือเขาสามารถใช้บริการสระว่ายน้ำแล้วก็ชายหาดในบริเวณของโรงแรมได้คืออัปเดาว่า14วันที่กักตัวเนี่ย นักท่องเที่ยวเองก็มาเดินเล่นในโรงแรมหรือว่าใช้ ไอ้ชายหาดที่อยู่หน้าโรงแรมได้คือเขาคงจะกั้นเป็นอาณาเขตเอาไว้อะแต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่จำกัดอยู่ดีแหละแต่ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นเพราะว่าคนในประเทศกลัวเขาเลยต้องเปิดแบบนี้ แต่ใจจริงแล้วอยากให้เปิดให้หมดไปเลยไม่ต้องทำแบบนี้คือเหมือนกำลังเกรงใจใครสักคนหนึ่งอยู่อะ ยังไงมาตรการกักตัวเนี่ยถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยคือไม่ได้กะมาอยู่แบบเกษียณหรืออะไรอย่างนี้นะยังไงเอาก็คิดหนักอยู่ดีถ้าเรายังคงมีการกักตัวอยู่อะยังไงนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่มายังไงเขาก็ไม่มาฉะนั้นคนที่ยอมมาเนี่ยคือลูกค้าเก่าอยู่แล้วมาประจำก็เราก็จะได้แค่ส่วนเดียวเท่านั้นเอง ออบเชื่อว่าเขาจะต้องหาทางปรับไปเรื่อยๆตอนนี้เหมือนกับว่าจะเริ่มหยวนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะก็คือของเดิมเนี่ยอาจจะต้องอยู่ในห้องใช่ไหมแล้วก็ต้องอยู่แต่ในแถวๆโรงแรมนั่นแหละถ้าจะเปลี่ยนจังหวัดก็เปลี่ยนไปต้องกักอีก7วันแล้วก็ต้องไปอยู่แค่ได้แค่บางจังหวัดก็คือเขากำหนด6พื้นที่เอาไว้ตอนนี้รู้สึกจะเริ่มเปลี่ยนแล้วว่าจากที่อยู่ในห้องก็มาเดินเล่นในโรงแรมหรือชายหาดแถวๆโรงแรมก็ได้ภายใน14วันแรกเสร็จแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนจังหวัดก็กักอีก7วันก็จริงแต่ว่าหลังจากนั้นก็อาจจะไปได้ทั่วประเทศ คือเริ่มแล้วเพราะไม่งั้นแล้วลูกค้ามันไม่ยอม <laughs> คือเหมือนโดนทั้งสองฝั่งเลยนะ คนที่เป็นลูกค้าก็อะไรต้องทำขนาดนี้เลยเหรอชักลังเลส่วนไอ้คนในประเทศที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยเอาแต่ห้ามอย่างเดียวเนี่ยนะคือก็โดนทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ ออฟคิดว่านะไหนๆก็โดนสองฝั่งแล้วอ่ะเราก็กบฏไปเลยคนในประเทศช่างคือรัฐบาลไม่มีความกล้าเองหรือเปล่าคือถ้าเกิดมั่นใจจริงๆเนี่ยนะคนในประเทศเขาจะพูดยังไงคือเขาได้แต่พูดอ่ะจริงๆแล้วที่ผ่านมาเวลารัฐบาลโกงกินหมายถึงรัฐบาลอื่นเนี่ยนะเราไม่เห็นจะเคยทำอะไรได้เลยแล้วทำไมเราต้องมาเกรงใจเขาด้วยไม่เข้าใจถ้าเราคิดว่าเราทำเรื่องที่ถูกต้องเนี่ยคือออกมาพูดอย่างนี้ก็โอเคแต่มันเหมือนบ่นอย่างเดียวอ่ะ แล้วเขาก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการที่สามารถปล่อยให้นักท่องเที่ยวยังอยู่ในช่วงกักตัว14วันเนี่ยออกมาเดินในโรงแรมหรือใช้สระว่ายน้ำหรือไปชายหาดที่อยู่ในบริเวณของโรงแรมได้เนี่ยเขาบอกว่าส่วนตัวคิดว่าตรงนี้ถือว่าโอเค เพราะเรามีมาตรการคัดกรองโรคและป้องกันโรคอยู่แล้วคือมั่นใจว่าป้องกันได้ต่อให้เขาเดินมาเดินเล่นซึ่งมันป้องกันได้อยู่แล้วโควิดไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่บอกไง แล้วก็เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับคนอีกด้วยหมายถึงอะไรคนท้องถิ่นเหรอยังไง แล้วก็รัฐมนตรีคนนี้ก็บอกว่าผมไปภูเก็ตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนก็อยากจะทำและยืนยันว่ารัฐบาลได้เร่งดำเนินการอยู่แล้วแต่มีคนบางกลุ่มไม่รับ ซึ่งเขาก็บอกว่าจะไปคุยกันเขาก็คือหมายถึงคนที่อยากให้เปิดที่อยู่ในภูเก็ตจะไปคุยกับคนกลุ่มที่ไม่อยากให้เปิดใช่ไหม ตอนนี้คือเราก็มีความหวังมากขึ้นพอสมควรคือแต่ว่าก็แน่นอนว่าอ๊อฟก็ไม่ได้มองในแง่ดีถึงขั้นว่าอีกไม่นานจะเปิดหรืออะไรอย่างนี้นะต้องบอกจริงๆแต่เราก็มีความหวังมากพอสมควรว่าคงไม่ได้จะปิดนานไปขนาดนั้นเพราะว่าถึงเขาจะยังไม่ได้พูดออกมาแต่อ๊อฟมองเจตนาว่าจริงๆแล้วถ้าเปิดหมดได้เนี่ยเขาก็อยากจะเปิดแต่ว่าไอ้ที่ทำอยู่ตอนเนี้ยที่เรื่องมากขนาดนี้เนี่ยนะ คงไม่อยากจะทวนมากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวมากนะครับก็คือที่เขาเรื่องมากเนี่ยเป็นเพราะว่าเกรงใจคนในประเทศแล้วก็เอาว่ามีคนบางคนหรือบางกลุ่มเนี่ยอยู่เบื้องหลังความกลัวตรงนี้ซึ่งเราก็ยิ่งพูดยิ่งงงว่าตกลงใครกันแน่ใช่ไหมสรุปว่าไม่น่าจะเป็นรัฐบาลแล้วเพราะว่าออกมาหลายรอบแล้วครบทั้ง3ตัวละครที่สำคัญก็คือรัฐมนตรีท่องเที่ยวซึ่งเป็นคนร้ายคนแรกของออฟแต่ว่าปรากฏว่าเอ้ยไม่ใช่แฮะหรือว่าเป็นนายกเหรอนายกพูดเองอ่ะคนที่น่าจะใหญ่สุดมีอำนาจมากสุดพูดเองว่าอยากจะเปิดเอ้าก็ไม่ใช่อีกแล้วนี่อีกอันนึงคือรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งต้องเป็นคนทำงานร่วมกับพวกหมอใช่ไหมตอนแรกก็นึกว่าเป็นคนที่ทำให้หมอออกมาขู่ก็ไม่ใช่อีก แล้วตกลงใครกันแน่นะครับก็เพื่อนๆลองช่วยกันเดาดูว่าตกลงใครเป็นไอ้โม่งตัวจริงที่ทำให้คนไทยกลัวขนาดนี้หรือว่าไม่มีเลยจริงๆแล้วเป็นคนไทยเองนั่นแหละส่วนใหญ่ที่กลัวแล้วก็ไม่พยายามที่จะหาข้อมูลว่าตกลงโควิดมันน่ากลัวขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่า ก็สรุปว่าเรามีความหวังมากขึ้นเพราะว่ารัฐบาลเขาอยากจะเปิดมากแล้วแต่ติดตรงคนในประเทศหรือติดตรงใครก็ไม่รู้ที่ตอนนี้ยังพยายามกดดันไม่ให้เปิดอยู่ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ